วันนี้เราจะมาดูวิธีการใช้เครื่องมือพื้นฐานของโปรแกรม Adobe Illustrator เนาะอ่ะ งั้นเราไปดูพร้อมๆกันเลยเนาะ อันดับแรกไปที่ไฟล์เนาะ New วันนี้ผมจะเลือกเป็น preset ของ Print เนาะ ในส่วนด้านขวามือตรงนี้เราปล่อยไปก่อน เดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันในคลิปหน้าแล้วกันรายละเอียดพวกนี้เนาะ Create ด้านซ้ายมือจะเป็น Tool เนาะ ส่วนขวามือตรงนี้ จะเป็นหน้าต่างการใช้งานเนาะ ถ้าของใครไม่ได้โชว์แบบนี้ ให้มาที่ Windows ตรงนี้เนาะ เราก็เลือก Workspace ตรงนี้เนาะ ตรงนี้ Workspace ให้เลือกให้ match กับงานของเราเนาะ แต่ตอนนี้เราเลือกขอเลือกเป็น Essential Classic ตรงนี้ ขอรีเซ็ตแป๊บนึง จริงๆแล้ว Workspace ของ Essential Classic ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ เดี๋ยวขอดึงมาใกล้ๆแป๊บนึง ในส่วนของ Work ในส่วนของหน้าต่างการใช้งานคำสั่งในการใช้งานนะก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะมาสร้าง Workspace เป็นของเราแล้วกัน เพื่อให้ง่ายต่อการใช้งานพื้นฐานตรงนี้เนาะ ผมขอเอาตรงนี้ออกไปก่อน อย่างนี้นะ เรายังไม่ได้ใช้ Property กับ Library เนี่ยเอาปิดไปก่อน หลักๆก็จะใช้อยู่ประมาณนี้ ถ้าเราอยากเก็บ Workspace ตรงนี้ไว้ใช้เป็นของเราให้มาตรงนี้เนาะ Windows Workspace ตรงนี้เนาะ เสร็จแล้วให้ New Workspace ปึ๊บ ตั้งชื่อ เป็นตามชื่อนี้แล้วกัน ปึ๊บ ขอดูซิ โอเคมาละตรงนี้เนาะ แต่ถ้าใช้ไปใช้มาสมมุติว่าตรงนี้หายไปเนาะ เครื่องมือนี้เราก็สามารถ reset workspace กลับมาที่เดิมได้ตรงนี้เนาะ ประมาณนี้นะเริ่มต้นด้วย selection tool ตัวนี้เนาะ selection tool ลูกศรดำตัวนี้ ขอสร้าง rectangle tool ขึ้นมาอันนึง ตัวนี้เนาะ อ่า เอาไว้เลือก เห็นปะ เอาไว้เลือก object เคลื่อนย้ายเนาะ แบบนี้ ปึ๊บปึ๊บ อือฮึ Object ที่สร้างบน Illust ประกอบด้วยกันสองส่วนหลักๆเนาะ ตรงนี้ ก็คือจะมีส่วนนี่เราสังเกตดูตรงนี้เวลาเราสร้างงานเนาะ จะมี fill แล้วก็ stroke ตรงนี้ก็คือ fill จะเป็นสีขาว stroke ก็จะเป็นสีดำเห็นไหม อ่าความหนาของ stroke ก็จะมาดูตรงนี้ อ่าตรงนี้เป็นหนึ่ง point สมมติว่าเราเปลี่ยนเป็นห้า point ดู อืมก็จะเปลี่ยนประมาณนี้นะ fill อันไหนอยู่ด้านบนก็คือตัวนั้นจะ active อยู่เนาะ ถ้าเราจะสลับ มาตรงนี้ก็ได้สลับนะ swap ฟึบเห็นนะ fill ก็จะเป็นสีดำ stroke ก็จะเป็นสีขาว อ่า ถ้าจะเอา stroke ให้มัน active ขึ้นมาก็คลิกที่ stroke ตรงนี้เนาะเปลี่ยนจากสีขาวเป็นสีแดง ตรงนี้มันเลือกตรง swatch ตรงนี้เนาะ ปึ๊บนี่ก็จะได้ประมาณนี้นะ สลับ สีแดงเป็นสีดำ ก็ประมาณนี้ ในเครื่องมือ Tool เนี่ยเห็นไหม มันก็จะมีเวลาเราเลือกอ่ะมันก็จะมีจุดกลมๆให้ ถ้าเรา กดเมาส์ค้างดึงนะมันจะเป็นการสร้าง corner สร้างมุมให้ตรงนี้นะ อ่าฮะ อ่า งั้นเดี๋ยวผมขอเอา dialog นี้ขึ้นมาอันนึง อ่า transform อ่าเอาไว้ตรงนี้ เนาะ เวลาเลือกอย่างเงี้ยเห็นปะ ตรงนี้จะขึ้นสมมติว่าใส่ไปสักสิบ point จะได้เป็นหน้าตาประมาณนี้ หรือเราใช้ drag เมาส์ตรงนี้นะลากเมาส์กดแล้วลากนะ ปึ๊บ อ่า ก็จะได้ประมาณนี้ นี่เครื่องมือ move เครื่องมือเคลื่อนย้ายเนี่ย copy นะ ก็จะหลักๆก็จะประมาณนี้เครื่องมือ selection tool ต่อไปก็จะเป็น direct selection ลูกศรขาวตัวนี้ กด ลูกศรขาวก็จะทำงานเฉพาะจุดเนาะ ทำงานเฉพาะจุดนะ ประมาณนี้สมมติว่าเราจะ move มุมตรงนี้ เนาะ เป็นประมาณนี้ ลูกศรขาวก็จะดึงทีละจุดเวลาเอาไว้ใช้ปรับ คลิกค้างไว้ move เนาะ ให้เป็นเส้นตรงก็กดชิปตรงนี้นะ อ่า ไม่มีอะไรก็ประมาณนี้ แต่ถ้าจะ move ถ้าจะ move object ก็ให้ไปคลิกที่ตรงกลางนะ กลาง object นะ สามารถขยับได้ แต่ถ้าไปคลิกตรงมุมตรงนี้ ตรงจุด angle นี้ ก็จะกลายเป็นการ move เฉพาะจุดเนาะ สีขาว Direct Selection Tool ก็คือตัวนี้ แต่ถ้า Object นี้ ตอนนี้ fill เป็นสีขาวนะ fill เป็นสีขาวนะ ถ้าเปลี่ยนเป็น none ตรงนี้ none ก็คือจะเป็นการโปร่งแสงนะ จะโปร่งแสง เห็นไหม จะไม่มี fill นะ none ตรงนี้นะ เวลาจะคลิกตรงนี้ จะไม่ให้ผลลัพธ์นะ คลิกไม่ได้นะ move ไม่ได้ ต้องมา move ที่เส้น ถ้า move ที่เส้น ถ้าคลิกแบบนี้ก็จะ move ได้แค่แกนเดียว เนาะ สองขานี้ แต่ถ้าจะ move ทั้ง object ก็ลากคุมเลยก็ได้ เห็นปะ แบบนี้ก็ได้นะ หรือไม่ใช้ลูกศรสีดำตัวนี้ที่เราใช้ครั้งแรกเมื่อกี้ คลิกแล้วลาก คลิกแล้ว move แบบนี้ก็ได้ แต่ด้วยหน้าที่จริงๆของมันก็คือเอาไว้ปรับแต่งทีละจุดแบบนี้ เนาะ โอเค ต่อไปก็จะเป็น Group Selection ตัวนี้เนาะ Group Selection ขอสร้าง Ellipse Tool มาอันนึง วงกลมเนาะ ใส่เป็น fill เป็นสีเขียว ประมาณนี้ Group Selection หน้าที่ของมันก็คือ ประมาณนี้ สมมติว่า สาม Object เนี้ยที่เราเห็นอยู่ตรงเนี้ย เรา เรากรุ๊ปมันตรงนี้นะ คุมทั้ง สาม Object นี้นะ แล้วก็ไปที่ Object Group ตัวนี้นะ วิธีการใช้งานถ้าเป็นลูกศรดำก็คือคลิกทีเดียวสามารถ move ได้แบบนี้นะ ถ้าเป็นลูกศรขาวบวกตัวนี้ Group Selection มันจะทำงานแบบนี้ คลิกหนึ่งทีเป็นเลือก Object ที่หนึ่งเนาะ คลิกสองทีมันจะติดกรุ๊ปให้ เห็นปะ เอาใหม่ คลิกหนึ่งครั้ง คลิกสองครั้ง จะเป็นหลักการทำงานลักษณะนี้ ถึงจะได้กรุ๊ปใหญ่ของมันนะ ไม่มีอะไรตัวนี้ เครื่องมือ selection ต่อไปก็คือ Magic Wand ตัวนี้คาถาวิเศษนี่ วิธีการใช้งานก็จะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวผมขอสร้าง Object มาสัก ชุดหนึ่งเนาะ Magic Wand นี้มันจะใช้ประมาณว่าเลือก Object ที่มีเงื่อนไขเหมือนกัน ก็คือ Fill กับ Stroke เหมือนกัน เนาะ รูปทรง ไม่มีไม่มีในนี้นะ เอาแค่ว่าเงื่อนไขในที่นี้คือ Fill Fill กับ Stroke ยกตัวอย่างตรงนี้ Fill สีเขียว Stroke สีดำ เนาะ Stroke หนึ่ง point นะ อ่า คลิก เห็นไหม มันก็จะเลือกทั้งสาม Object นี้ให้เรา เนาะถ้ามีอันเดียวมันก็เลือกแค่อันเดียว ประมาณนี้ Magic เลือก Object ที่มีเงื่อนไขเดียวกันเนาะ ที่เข้าเงื่อนไขก็ ประมาณนี้ แต่ถ้าเรามาดูตรงนี้ ถ้าสมมุติว่าตรงนี้ผมใส่ไปห้า point stroke เนาะ มันก็ยังเลือกอยู่ เนาะ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ double click ไว้ตรงนี้นะ Magic Wand นี้เนาะ เห็นไหม มันจะมีค่าให้ setting ตรงนี้ tolerance ก็คือช่วงห่าง ยี่สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ช่วงห่าง ยี่สิบ เนาะ หน่วยเป็นเปอร์เซ็นต์นะ ตรงนี้ ศูนย์ถึงร้อยอ่ะ ก็คือ เดี๋ยวค่าสีเรื่องสีพวกนี้เดี๋ยวเราไปดู การออกแบบสิ่งพิมพ์อีกทีเนาะ ตรงนี้ ในคลิปต่อๆไปแล้วกัน เดี๋ยวเราเอาวันนี้เราเอาแบบพื้นฐานพื้นฐานก่อนในการสร้าง ในการใช้เครื่องมือสร้างงานเนาะ Magic Wand ตรงนี้ใส่ tolerance เป็นศูนย์ เนาะ Stroke Color สีของ stroke ก็ศูนย์ไป ความหนาของ stroke ศูนย์เนาะ อ่า ประมาณนี้ ถ้าเรามาเลือกตรงนี้อีกทีนึง เห็นไหม มันจะเลือกแค่สอง Object ที่มี ที่เข้าเงื่อนไขก็คือ พื้นสีเขียว stroke หนึ่ง point สีดำ ตัวนี้มันจะไม่เลือกให้นะ ประมาณนี้ แต่ถ้าตรงนี้ล่ะ สีแดงตรงนี้ stroke ห้า point นะ ปึ๊บ อ่า fill สีเขียว อย่างนี้นะ เราใช้ Magic Brush เลือกตรงนี้นะ เลือกตรงดาวนะ เห็นไหม สี่เหลี่ยม สีเขียวตรงนี้ก็จะเข้าเงื่อนไขกับ รูปดาวตรงนี้เนาะ ประมาณนี้ การใช้เครื่องมือตัวนี้เนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องมาตั้งค่า setting ตรงนี้ก่อน เนาะ โดยการ double click ตรงนี้นะ มันจะขึ้น dialog นี้ขึ้นมา เราก็ปรับค่าให้ tolerance ก็คือช่วงสีช่วง ความหนา stroke อะไรพวกนี้ให้เป็นศูนย์ก่อน เพื่อให้เป็น object ที่มันเหมือนกันจริงๆ เครื่องมือต่อไป Lasso Tool ตัวนี้ เนาะก็จะเลือกประมาณนี้ สมมติว่าจะเลือกดาวสองอันนี้ อ่า ก็จะเลือกให้ทั้งสองตัวนี้ แต่จริงๆก็ ใช้เครื่องมือ Direct Selection ก็ได้ตัวนี้เนาะ แล้วก็กด Shift แบบนี้ง่ายกว่า จริงๆตัวนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอก เนาะในการทำงานจริงๆ <laughs> เอาแล้วเนาะ คลิปนี้การใช้เครื่องมือ Selection สี่แบบนี้ นะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไป เอาแค่นี้ก่อน ก็คือ อธิบายค่อนข้างละเอียดแหละ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้ากับเครื่องมือต่อๆไปเนาะ โอเค บ๊ายบาย